โอเค เอ่อ คุณจ๋ายก็เพิ่งเข้ามานะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ เอ่อเหมือนกับค่อนข้างฉุกละหุกแต่ว่าขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่พอดีพี่จ๋ายถ่ายรายการอยู่แป๊บนึง
โอเคโอเคครับ
เข้ายังอ่ะเขาเข้ากันยัง
โอเค
มาแล้ว
โอเค คุณทูได้
ผมอยู่ข้างนอกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหาหาหูฟังก่อน
โอเค
เดี๋ยวจะหาที่เงียบๆก่อน
ครับก็ จริงๆตอนนี้นี่เราก็มากันครบนะครับเพียงแต่ว่า ตอนนี้ก็คงกำลังจะหาแต่ละคนก็คงจะหาพื้นที่ที่จะเงียบที่มีความเงียบสงบในการที่จะพูดคุยนะครับ โอเคก็ จริงๆก็ได้เวลาแล้วนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ ผู้ฟังเนี่ยทยอยทยอยเข้ามากันเยอะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นหน้าใหม่นะครับ ก็ในระหว่างที่เรากำลังรอความพร้อมของ แขกรับเชิญเนี่ย ผมขอต้อนรับนะครับสู่ ห้อง Clubhouse ที่ชื่อว่ากาลครั้งหนึ่งหนังไทยนะครับจริงๆห้องนี้มันเป็นห้องที่ ผมกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเราร่วมกันตั้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะพูดถึงปรากฏการณ์ของหนังไทยนะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับมาจนถึงปัจจุบันนะครับเราพยายามจะหามุมที่ มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นมุมที่ผมรู้สึกว่า มัน สร้างปรากฏการณ์บางอย่างให้กับหนังไทยนะครับซึ่งก็ เมื่อพูดถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า หนังไทยเรื่องหนึ่งซึ่งเพิ่งฉายไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็นเรื่องราวของเด็กอาชีวะนะครับซึ่งก็มีชื่อเรื่องว่า โฟร์ King เนี่ย ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะครับ ด้วยการที่ เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จนะฮะ ไม่เฉพาะแค่ กลุ่มนะครับที่เป็น target audience นะฮะหรือว่ากลุ่มหลักของ หนังเรื่องนี้ก็คือ นักเรียนอาชีวะแต่ว่า มันยังรวมถึงกลุ่มคนดูทั่วไปนะครับซึ่ง เราอาจจะต้องยอมรับกันก่อนว่าหนังไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ค่อนข้างประสบกับปัญหาหลายอย่างนะครับทั้งเรื่องโควิดนะครับทั้งเรื่อง ศรัทธาของคนดูต่อหนังด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย การเข้ามาของสตรีมมิ่งซึ่งก็จะทำให้คนเนี่ยถอยห่างจากโรงมากขึ้นก็ทำให้หนังไทยเนี่ย ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับซึ่งก็ มาในช่วงปลายปีเนี่ยที่เราเพิ่งมีปรากฏการณ์ของเรื่องร่างทรงนะครับที่ก็มีคน เข้าไปดูเยอะแล้วก็ สร้างความหวังให้กับวงการหนังไทย อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีเรื่อง โฟร์ Kings นะครับ ซึ่งก็ ตอกย้ำปรากฏการณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยก็ยังพร้อมให้การต้อนรับ หนังไทยอยู่นะครับตราบใดถ้าหนังเรื่องนั้นเนี่ย มีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย มี เขาเรียกอะไรนะครับการเชื่อมโยงกับกับปรากฏการณ์ทางสังคมได้เนี่ยมันก็จะทำให้คนเกิดความสนใจนะครับดังนั้นมันก็เลยกลายมาเป็นที่มาของ หัวข้อนะครับของกาลครั้งหนึ่งหนังไทยซึ่งเราหายไปนานประมาณเกือบสองเดือนนะครับ ก็หัวข้อในการที่เราที่เราจะเอามาพูดถึงครั้งนี้ก็คือ Four Kings นะครับเมื่อ หนังชายขอบสร้างปรากฏการณ์แก่วงการหนังไทย อาจจะมีหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมผมถึงตั้ง หัวข้อแบบนี้นะครับทำไม โฟร์ Kings เป็นชายขอบเราก็อาจจะต้องยอมรับนะครับอาจจะย้อนกลับมานิดนึงนะครับ สำหรับแขกที่จะมาฟังด้วย ที่จะมาคุยด้วยนะครับว่าก็คือว่า เมื่อเราพูดถึงหนังไทยเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยตัวละครของหนังไทยในช่วงเวลาช่วงหลังๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สี่ห้า ปีหลังเนี่ย เราจะพบว่าตัวละครที่ปรากฏในหนังไทยมากที่สุดมักจะเป็นตัวละครของชนชั้นกลางนะครับตัวละครที่อยู่ในกรุงเทพ ตัวละครที่ถ้าเป็นนักเรียนก็อาจจะเรียนในโรงเรียนสหศึกษาหรือไม่ก็โรงเรียนอินเตอร์นะครับ